สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนาว อ่า เดี๋ยวสาจะพาเพื่อนๆออกไปเก็บผักนะคะ เราไปเก็บผักมากินกัน โอ๊ย มืดเต๋เลย <laughs> เก็บผักที่มันทนหนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ สาจะทำน้ำพริกอ่องกินวันนี้ นี่เดี๋ยวออกไปข้างนอก เดี๋ยวไปเก็บผักก่อน ทำน้ำพริกอ่องกิน <laughs> หนาว เห็นไหม ดูหิมะ เห็นหิมะไหมเอ่ย ดูดิ <laughs> มันเพิ่งตก เราจะพาไปดูว่าเก็บยังไง ผักที่มันอยู่ใต้หิมะของสา ผักกาด เอามาเก็บชีวิตประจำวันคนนี่บ้านของสา แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงที่สาปลูกผักหน้าร้อน นี่เดี๋ยวสาจะให้ดูที่สาจะเก็บผัก เห็นไหมเนี่ยผักนะเนี่ยสาก็เก็บมา อันนี้เห็นไหมเอ่ยเนี่ยแต่ผักอันนี้มันทนนะ มันทน มันกินได้เดี๋ยวสาจะเก็บให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเก็บนี่เห็นไหมแต่มันไม่ตายนะ เราเก็บเอาไปกินได้ ตัดเดี๋ยวเราไปในบ้านนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมอยู่ใต้หิมะ เราก็ใส่กระป๋องเอาไปเอาไปกินกันกับน้ำพริกอ่องเนาะนี่อีกต้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้ดูทางโน้นก็มีมีเยอะอยู่นะคะ เห็นไหมนะเป็นผักที่สาปลูกไว้ มันจะหยุดเป็นน้ำแข็งก็ก็อยู่ได้ เขารอด เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็น <laughs> อ่านี่เห็นไหม เรามาดูกัน อันนี้มันเป็นอะไรเนาะ อาจจะดู เนี่ยนี่อีกก็เป็นกะหล่ำนะ ที่สาปลูก หน่อกะหล่ำ เดี๋ยวเราก็เอาไปผัดได้ ผัดหน่อกะหล่ำ ค่ะ ค่ะเดี๋ยว สาก็ เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวสาต้องเก็บผักเดี๋ยวสาจะให้เพื่อนๆดูว่าเก็บผักเดี๋ยวสาจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อากาศสวยไหม จะทำน้ำพริกอ่องกินเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่อยู่บ้านนอกเดี๋ยวจะพามาดู ผัก เอ้ย ที่สาปลูก มันอยู่ใต้หิมะสาก็จะมาเก็บเอาทีละต้นสองต้นเอาไปกินเนาะเอาไป เอาไปเก็บไว้กินเนี่ยใส่กระป๋องไว้เต็มกระป๋องแล้ว แต่นี้ก็เป็นผักอันนี้คล้ายๆกับผักกาดเอาไปทำ มันอยู่อยู่ได้นะคะเนี่ยมันทน เห็นไหมกระหล่ำของสาเนี่ยเดี๋ยวสาก็จะตัดเอาหน่อมันไป เนี่ย เอาไปกิน กับน้ำพริก สาว่าจะทำน้ำพริก น้ำพริกอ่อง เห็นไหมหักต๊อบต๊อบเลย เนี่ยเห็นปะ สาก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ แล้วสาจะกินสาก็มาเก็บเอามันเพราะมันไม่ ไม่ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นเนี่ยเห็นไหม สาก็เอาไป พอเก็บไปเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ย เอาไป เก็บผักใต้หิมะ นะคะอันนี้แบบว่าเขาทนหิมะไง สาก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวไปลวก เอาไปทำผัดก็ได้นะคะเนี่ยผัด แบบเหมือนคล้ายๆกับ ผักคะน้าของเราน่ะ นะ ก็มีเยอะนะเนี่ย สากินอยู่คนเดียวเนาะ แฟนสาเขาก็ไม่ค่อยกินหรอก นี่ เห็นปะ อันนี้เป็นจะเป็นหน่อกระหล่ำนะ สาก็จะมาเก็บเอาไป ทำผัด เต็มกระป๋องแล้ว กินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย หน่อกระหล่ำก็สวยนะนี่นี่ก็หน่อกระหล่ำ ตัดไปเลย เดี๋ยวเราก็ไปทำกินกันเนาะ อันนี้จะเป็นไอ้ต้น Svart svarta vinbär เขาบอกเนาะ เนี่ยสาจะ ไปทำน้ำพริกอ่องกินให้เพื่อนๆกิน เราไปทำกินกันเนาะอันนี้ก็หักไว้แล้ว เห็นไหมเนี่ยหักไว้เดี๋ยวสาก็จะตัดเลย ปะ มันไม่ตายอ่ะเห็นไหม ไม่ตายเดี๋ยวเราก็เก็บเอาไป ลวกจิ้มกับน้ำพริกเราเนาะ มีมือเดียวค่ะ นี่แหละ น่ากินอยู่ อันนี้เอาไปให้แม่ปลูกที่เมืองไทยอยู่นะ แล้วมีอีกชนิดหนึ่งแต่มันอุตสาเก็บกินหมดแล้วเนาะ มันจะเป็นช่วง อ่าพ่อสาปลูก สาก็อยู่บ้านนอกถ้าหน้า ถ้าหน้าร้อนเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นเลย สาก็จะมีสตรอเบอรี่มีอะไร เยอะแยะเอาดิแต่สาไม่ได้เก็บนะมันหักมันเต็มมันลง เพราะหิมะลงทับมันใช่ไหมคะมันก็หัก เนี่ย เห็นปะ อยู่ไหนแล้วมองมองไม่เห็นแล้วอ่ะ ผักของสา อยู่แต่ใต้หิมะของสาก็ โอ้ยอยู่ใต้หิมะมันจะเอาได้ไหมเนาะ เนี่ย ดูดิ อยู่แต่ใต้หิมะ มาดูกัน <laughs> เนี่ยผักอันนี้ก็อันนี้ที่สาพูด เนี่ยมันทนเหมือนกันนะอันนี้ก็อร่อยแต่ว่า ดูดิเนี่ย มันก็อยู่ใต้แต่มันแข็งอะ เราจะเอาได้ปะ อืม แต่สาจะดูนะ เนี่ยตัดขึ้นมา อยู่ใต้หิมะ แต่สาจะ ไปดูนะว่าเอาเข้าบ้านแล้วมันกินได้ไหม โอ้ยหนาวมากเลย เนี่ยอยู่นี่นี่ก็มี นี่ก็มี แต่มัน โอ้ยเพื่อนๆ อยู่ใต้หิมะ เดี๋ยวเราไปเลือกกันดูถ้าเข้าบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็น ผักใต้หิมะของขา กินได้ ไหม เป็นยังไง โอ้ยอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่อยู่ใต้ เฮ้ย หนาวมากเลยเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ค่อยมาเก็บเพราะมันไม่ตายเห็นไหมสาให้ดูมันไม่ตาย มันจะอยู่อยู่เงี้ยใต้หิมะ มาเก็บอยากกินก็มาเก็บเอา เนี่ยใต้นี้ก็เป็นผักหมดเมื่อก่อนเนี่ยปลูก เห็นไหมผักอันนี้ของสาที่ สาให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีเยอะเลย แต่หาไม่เก็บละสากินอยู่คนเดียวเนาะมันมีเยอะสาก็เก็บ อันนี้จะเป็นต้นแอปเปิลของสาเนาะใบก็หล่นหมดละ น่ะ เห็นไหม โอ้ย เต็มไปหมดละเห็นไหม สาก็เอาเข้าบ้านก่อน เดินดูเห็นปะ บ้านสา ถ้าหน้าร้อนอ่ะเออมีผักกินเพียบเลย สาก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ก็ปลูกเห็นปะ อันนี้สองปีแล้วนะต้นเนี่ย ค่อยเก็บกิน เข้าบ้านก่อน เดี๋ยว ไป ทำกินกันเนาะ โอ้ยสาก็ต้องทำดูเอาเองนะ นี่ มันหนาวอะ มันทำไม่ไหวละ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเข้าบ้านกันเนาะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้สาเข้าบ้านแล้วนะคะไปเก็บผักมาเห็นไหม เนี่ยผักที่สาเก็บมา เออที่สาเอาเข้าบ้านนะเนาะว่ามันทนหนาวเดี๋ยวเราก็เอาเอาผัดได้นะเดี๋ยวสาจะเอามาทำ กิน กับน้ำพริกนะคะอยากจะทำน้ำพริกอ่องกินวันนี้ มันก็มี สาก็มีหน่อกระหล่ำ แล้วก็เดี๋ยวก็สาก็ให้ดูอีกทีนะคะเวลากิน อันเนี้ย มันคล้ายๆกับผักกาดบ้านเราเนาะมันก็ทนหนาวเห็นไหมอันนี้สาไปเก็บมาใต้หิมะมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ เนี่ย เพราะสาเก็บเก็บยอดใหญ่ๆมันกินไปหมดแล้วอันนี้มันก็เป็นหน่อใหม่ขึ้นมา มันทนหนาวปลูกได้ นะคะแต่อันนี้ไม่มีเยอะแต่อันนี้สาเก็บไปหมดนะคะไม่เห็นอ่ะมันต้นเล็กอ่ะ มันอยู่ใต้หิมะอันนี้อันนี้ก็ออกจะขมๆเหมือนสะเดาเลยนะอันนี้ก็อร่อยนี่สาปลูกจะมีเยอะ เพราะมันขม ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสาจะทำน้ำพริกอ่องหน้าตายังไงแล้วเรามากินด้วยกันนะคะ